ในอนุสติทั้งสิบระการนี้พูดกันมาพวบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานแต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี้จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ วิธีที่จะใช้เป็นชาสมาบัติให้ถึงชานสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งอารมณ์ขออนิมิตคืออาการของกรรมฐานอนันตสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่างพุทธาน,นุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่ การทรงอารมณ์คาคดมีอารมณ์คิดเรียกว่าคิดเป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจรารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำภาวนาแทนใช้คำภาวนาเป็นภาวนาควบคู่อารมณ์ให้ใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละ ใช้ควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมให้ใจเข้าออกในเมื่อลมให้ใจเข้าออกส่งถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ส่งถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเข้าออกสามารถส่งได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมด ถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทำยังไงก็เหมือนกันในควบคู่กับอารมณ์ให้ใจเขาออกพออารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช่อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจากานุสติสีลานุสติ เอวานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติกาจตานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่นาปานุสติแล้วคุมนาปานุสติไปถึงฌานสี่ อารมณ์จิตท,ทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยหรือเรียกว่ามาฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำมนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้โดยสายควบคุมกับลมงให้ใจเข้าออก <c oughs> จะงนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบ ให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนให้ใให้ไปปฏิบัติท่านใช่ใช้ลมหายใจเข้าออกควบทุกกองไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติก็าตามธรรมานุสติสังขานุสติก็าตามหรืออนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการสรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อน,นาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวชานเป็นตัวยืยนในเมื่อถึงชานที่หนึง่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัวพอถึงชานที่สองอนุสติทางหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมุติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสินถ้าจับภาพพระพุทธรูป ควบกับลมหายใจเขาออกเป็นกสิน่นกสินสามารถทรงได้ถึงชานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ถึงชานสี่ที่ต้องควบอนาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจายตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ไง่ายถ้าทำมานุสติล่ะทำมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้ว เพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วยแล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนก็บดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวออกมาจากพระโอษพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอันนี้จัดว่าเป็นเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะได้ต่อไป สำหรับสังขารนสตินิก็ไมิยางจับภาพประสงค์ไปอารมณ์มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานในจารคา,านุสตินั้นเราจับได้หมายก็เอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอนาปานุสติกรรมฐาน สำหรับเทวตาน,นานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตมภาพเ,เข่งก็ได้รูปใดรูปหนึ่งเปนอนุสติสำหรับมรณานุสติจะนึกจับว่าภาพคนตายคนใดคนหนึ่งเข้ามาตั้งควบก,กับลมให้ใจเขาออกแล้วก็สำหรับอุปสมานุุสติกรามฐานเราไม่มีภาพจับ ถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจา้าก็จับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด่างของนิพพานคือว่านิพพานนัง่งและนิพพานอสุข,ขังอย่างนี้ได้ทั้งหมดให้สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติแจ้ถึงทานชาญสีน้นมันถึงได้ทุกอย่าง ในเขาได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครของโง่นะือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเนอเป็นอนุวาเ <c oughs> มื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบระการเข้าถึงฌานสี่แล้วหากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชร์ ชล,ลพิญโยปฏิสัมพิทัพประตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัพประตเท่านั้นจะเอาเป็นชละจะเอาเป็นชล,ลพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชล,ลพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมากต้องใช้กสินทั้งสิบเลยการเขาฝึกควบกัน และจำนาญในฌานของก็สินทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าทิ้งจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านเตวิโชหรือสบปริสัมพิทัปโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับเ,เตวิโชคือด้านทิพยิคุยาน ในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นบริสัมมิทัปปโตก็เอากะสินกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธร,รูปก็ดีภาพพระสงฆ์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ทิ้งชาญนสี่เป็นกสินจับภาพกสินแล้วเพิ่กสินทิง้งไปจับประรูเข้ามาแทงคืออากาสา,นารนาัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญญาจตนะพิจารณาวิญญาณอกินัญญายจตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือเมว่าสัญญาณาสัญญาเจตนะพิจารณาทำคนเมื่อมีสัญญาคือความจําทําเหมือนไม่มีความจําอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติ8หรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติ8อารอธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทายาณอันนี้เราทําได้ ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยของมรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าบาังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปริสมิทธายานขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหมเพราะว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกสาจารย์ท่านรจนาตามแบบจบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกสินสิบรายการว่าจะใช้เป็นสุขวิบัตสสโกก็ได้เตวิโชก็ได้ชาลาพิญโยก็ได้ปิสัมภททปโตก็ได้ อันนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่นนั่นเป็นใช้ชละพิญโยไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทําให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกได้ในในในอนุสติสิบเตวิโชได้ไปสัมพธธัฒบิทัพปโตได้ <c oughs> มาก็รวบรวมกําลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกัน ว่าในอนุสติทั้งสิบรการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานจะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่านต้องการอนุสติทังสิบราการนี้ครบถ้วนมันก็จำเป็น แหากว่าท่านไม่ใช้นุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดในนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะนำก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาดหรือว่าในกรรมฐานสี่สิบทั้งหมด ท่านอย่าทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐานไม่ได้เลยแต่ก็ว่าบังเอิญชาอานาปานุสติกรรมฐานและกรรมฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้พราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสัน อนาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สําหรับของทุกท่กทานในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านรมีได้แล้วเราก็ทําอะไรทุกอย่างได้ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในได้กสินสิบพระพุทธโคสาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อนาปานุสติกกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็อยากขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประคองก็ว่านายกระสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมละ่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่ฟุโงซสานอย่างสมมติว่าท่านจะจับปฐวีกสินเอาเทวีปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทําได้ไหมแต่หากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทําไม่ได้แต่ถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอนาปานุสติกรรมฐา,านไหม ก็ต้องตอว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถเทียที่อนนาปานุสติกรรมฐานได้ถ้าที่ยอนนาปานุสติกรรมฐานเสร็แล้วไม่มีผลแล้วก็ถ้าหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกรสินสิบ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิงนใช้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วพอเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมความว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะขียนอะไรล่ะ ถ้อยคำจะเขียนว่าอย่างไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวกระนตัวการส่งตัวว่าสอนใหาชั้นแบบไหนจะเขียนอย่างไงก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกคนนะเป็นอนุวัตท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าทานดีนคล่องแล้ว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้ท่านทจะทรงชานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงชานขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทีถ้าถามถ้าถามว่าอนาปาโนสติใช่ตรงไหนบอกใช่พร้อมกันพอน,นึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอนาปานนสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสาที่เอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัดกับปรภาษาลีบุตรไปพระนนทอาจจะพลาดไปน,นิดหนึง่งอาจจะเป็นพระนนท์ว่านั้นทาดูก่อนอนันนท์แต่ถาคตเองก็เป็นผู้มากพวยอานาปานุสติ นี่ท่านนั่งหลายที่มีความหลงคิดว่าสมถะกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถะกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้อามามไม่ปฏิเสธเพราะนี้ท่านเข้าใจถูก แต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสําหรับสมถก,กรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมากผลต้องการวิปัสนาญาณอย่างเดียวเอาฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถก,กรรมฐานอยู่แล้ววิปัสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจรารณากับพิปิันากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลยหรือว่าไม่ได้ได้ใช้มหาติปฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนาอย่างเก้าก็จะต้องขอถามนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์กําลังใจของท่านที่กําลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิไม่นขนาดนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรว่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดาที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณเกก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั่นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการอยาคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาไขครวรเป็นตัววิปัสสนานี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ <c oughs> นีนะ่แต่มาไม่ได้บรรนามใครแต่เพานท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมาฐานหลายท่านด้วยกันมาปรารให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาคขีจะไปอุตรดิตต์มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมานั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามบรรษาก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่ภรษาก็ตอบท่านบอกว่า40่สิบภรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไม่ไม่ทำบ้างเล็กๆในน้อย,อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกวก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมาตีความหมายนะว,ว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอารหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอาริยเจา้าก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาแต่พุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอาริยเจ้าธรรมดาทําไม่ได้อย่างพระมหาระสบเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างดยทําอะไร ทำไปแล้วก็เกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรอย่าทำเลยกระสบมันไปมีสัยของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทำไม่ได้ด้เป็นอันว่าพระอราันทั้งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารรูปเอกขายาณนี่พระอาหารหันตั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมหาระศบก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เจ็บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเข้าพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ถ้าว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็สแสดงว่ามีบุญญาธิการน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหารกระสบออกจากนิโรทัศมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนท่านมหารกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจึงไปโปรดก็ให้ท่านใส่บารเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจึงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาแต่พระมหารกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน เพราะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสันผ่องใสามากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหากระสบซึ่งเป็นขระธานปฏิสัมพิทธายังก็ยังเผลอสาหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมะถะสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมให้ใจเขาออกได้ทรงชานได้แบบสบายสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้เที่ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาญาณอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นองคนนั้นไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท่านแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดจึงถามท่านว่าเวลาพิจรารณาวิปัสนาญาณ อารมณ์ใจไม่คุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆเรืงน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะเรือภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ใหอารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับผันมาถามมารู้เลยบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะก็บอกว่าเคยทำว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแล้วต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจคณาเสแล้วมันก็จบกันหันหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคธนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังต่ายอุจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขอ,องค์สมเด็จพระบรมโคโด้านอรา,ารหันต์อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆน,น้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติวัแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี